เรื่องราวที่น่าสนใจของปรากฏการณ์ต่างๆ บนดวงอาทิตย์ ถึงแม้ว่าโลกของเรานั้นจะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ในระยะที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต แต่ทว่าก็ยังมีกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในดาวฤกษ์ของเราที่เป็นอันตราย และส่งผลกระทบร้ายแรงต่อมวลมนุษยชาติได้ และหลังจากนี้เรามาดูกันว่ามีอุบัติการณ์หรือกิจกรรมใด ๆ บ้างที่เกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์ของเรา อย่างแรกเลยก็คือเปลวสุริยะ หรือ Solar flare มันคือการประทุครั้งใหญ่ในชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์เรียกว่าการระเบิดลุกจ้า ซึ่งมักจะเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันกับการปลดปล่อยมวลโคโรนา โดยการระเบิดในแต่ละครั้งนั้นจะมีพลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมามากถึง หนึ่งในหกของพลังงานที่ดวงอาทิตย์ที่มีการปลดปล่อยออกมาในหนึ่งวินาที ซึ่งพลังงานที่มาจากการปลดปล่อยพลังงานแม่เหล็ก ที่ถูกกักเก็บไว้ในโคโรนาอย่างฉับพลันนี้ อาจก่อให้เกิดการขับมวลโคโรนา mass ejection หรือ ซี เอ็ม อี โดยการปลดปล่อยมวลสารจากโคโรนาในแต่ละครั้งนั้น จะมีมวลสารอย่างน้อยๆประมาณ หนึ่งจุดหก พันล้านตัน ซึ่งการเกิด solar flare สามารถใช้เรียกปรากฏการณ์ในลักษณะเดียวกันนี้ แต่เกิดขึ้นบนดาวฤกษ์ดวงอื่น ๆ ในเอกภพได้ว่า เปลวดาวฤกษ์ stellar flare เมื่อดวงอาทิตย์ของเราเกิดปรากฏการณ์ solar flare ขึ้น มันจะส่งผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์ทั้ง สาม ระดับ ไล่ไปตั้งแต่ชั้นโฟโตสเฟียร์ซึ่งเป็นชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์ที่อยู่ในชั้นล่างสุด ตรงบริเวณนั้นจะมีอุณหภูมิประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน องศาเซลเซียส มันเป็นชั้นบางๆที่สว่างเจิดจ้ามากๆจนไม่สามารถที่จะมองผ่านลึกลงไปถึงในชั้นที่หนาแน่นบริเวณผิวของดวงอาทิตย์ได้เลย ส่วนชั้นต่อมาคือชั้นโครโมสเฟียร์ มันเป็นเขตชั้นบรรยากาศบางๆมีอุณหภูมิอยู่ในช่วง หกพัน ถึง สองหมื่น องศาเซลเซียส โดยชั้นนี้จะเป็นชั้นที่เกิดปรากฏการณ์รุนแรงในรูปแบบต่างๆ บนดวงอาทิตย์ เช่น การเกิดก๊าซพวยพุ่ง หรือเส้นสายยาวของลำก๊าซ โดยที่ระหว่างชั้นโครโมสเฟียร์ถึงชั้นโคโรนาจะมีชั้นบางๆ ที่เรียกว่า Transition Region กั้นอยู่ซึ่งเป็นเขตเปลี่ยนผ่านระหว่างชั้น และชั้นสุดท้ายคือชั้นโคโรนาที่เป็นชั้นบรรยากาศชั้นนอกสุดของดวงอาทิตย์ ซึ่งอาจมีอุณหภูมิสูงได้ถึง หนึ่ง ล้านองศาเซลเซียสเลยทีเดียว โดยในชั้นนี้มีอาณาเขตกว้างไกลออกไปมากกว่า ห้า เท่าของขนาดดวงอาทิตย์ และมีรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามอุบัติการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในตัวดาว โดยการเกิด solar flare นั้นจะแปรผันไปตามวงรอบวัฏจักรสุริยะ solar cycle ซึ่งก็คือวงรอบการเพิ่มขึ้นและลดลงของกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์ ซึ่งจะมีระยะเวลาเฉลี่ยประมาณทุกๆ สิบเอ็ด ปี โดย solar flare ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในย่าน sunspot หรือก็คือจุดดับบนดวงอาทิตย์ ตรงบริเวณเหนือรอยต่อระหว่างขั้วของสนามแม่เหล็ก เช่น บริเวณกึ่งกลางของจุดดับบนดวงอาทิตย์ที่เป็นแบบจุดดับคู่ หรือเกิดในบริเวณท่ามกลางกระจุกของจุดดับบนดวงอาทิตย์ในที่ที่มีสนามแม่เหล็กปั่นป่วนและยุ่งเหยิง จุดดับบนดวงอาทิตย์มันคือพื้นที่ส่วนหนึ่งบนชั้นโฟโตสเฟียร์ของดวงอาทิตย์ เป็นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าบริเวณโดยรอบ และยังเป็นบริเวณที่สนามแม่เหล็กมีความปั่นป่วนสูงมาก จนเกิดการขัดขวางกระบวนการพาความร้อนบนพื้นผิวของดวงอาทิตย์ทำให้พื้นที่บริเวณนั้นมีความเข้มของแสงที่ต่ำกว่าบริเวณโดยรอบ จนมันดูเหมือนกับว่าจะเป็นจุดดับบนดวงอาทิตย์ แต่ถึงอย่างนั้นบริเวณนี้ก็ยังคงมีอุณหภูมิสูงมากถึง สี่พัน องศาเซลเซียส ในขณะที่บริเวณปกติจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย องศาเซลเซียส ซึ่งผลจากการประทุของ solar flare ทำให้พลาสมามีความร้อนเพิ่มสูงขึ้นถึงหลายสิบล้านองศาเซลเซียส อนุภาคอิเล็กตรอน อนุภาคโปรตรอน และพวกไอออนที่มีน้ำหนักมวลหนักกว่า จะถูกเร่งให้มีความเร็วเพิ่มขึ้นจนเกือบเท่าความเร็วของแสง เกิดการแผ่รังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า electromagnetic radiation ในทุกสเปกตรัมของช่วงความยาวคลื่นที่มี ไล่ไปตั้งแต่คลื่นวิทยุ radio wave ไล่เรียงไปจนถึงความยาวคลื่นในช่วงของรังสีแกมมาหรือ gamma radiation โดยพลังงานส่วนใหญ่จะอยู่นอกย่านความถี่ที่สายตาของมนุษย์สามารถมองเห็นได้ พลังงานจาก solar flare นี้จะถูกดูดกลืนโดยชั้นบรรยากาศด้านกลางวันของโลก โดยเฉพาะในชั้นไอโอโนสเฟียร์ซึ่งทำให้อนุภาคพลังงานสูงพวกนี้ไม่สามารถที่จะลงไปถึงยังบริเวณพื้นผิวของโลกได้ การดูดซับนี้สามารถเพิ่มการเกิดไอโอไนเซชันให้กับบรรยากาศในชั้นไอโอโนสเฟียร์ได้ โดยกระบวนการไอโอไนเซชันนี้คือการใช้พลังงานในการดึงเอาอิเล็กตรอนหนึ่งอนุภาค ออกจากอะตอมที่อยู่ในสถานะแก๊สให้กลายเป็นไอออนบวก ซึ่งพลังงานนี้ได้มาจากการแผ่รังสีสุริยะ solar flare ซึ่งผลกระทบจากกระบวนการไอโอไนเซชันในชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์นี้ มันอาจจะไปรบกวนการสื่อสารวิทยุในหลายช่วงคลื่นความถี่ จะเห็นได้ว่าการประทุของ solar flare นั้นสามารถส่งผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศของโลก และสามารถที่จะไปทำลายการสื่อสารด้วยคลื่นวิทยุได้ ซึ่งการปะทะเข้ากับ solar flare โดยตรงนั้นอาจทำให้การสื่อสารที่ความยาวคลื่นขนาดเดซิเมตร อาจถูกรบกวนการทำงานของระบบเรดาร์และอุปกรณ์อื่น ๆ ที่ทำงานในช่วงย่านความถี่ดังกล่าวได้ เนื่องจากดาวเทียมเหล่านี้โคจรอยู่ในชั้นอวกาศ ซึ่งมันมีความเสี่ยงต่อความเสียหายอันเนื่องมาจากอนุภาคพลังงานสูง Energetic Particle ทั้งจากดวงอาทิตย์เองหรือมาจากดาวฤกษ์นอกระบบสุริยะ และอาจมาจากพายุแม่เหล็กโลก Geomagnetic Storm